เราเป็นนี่ตะกี้นี้พอมองไปปั๊บมันเห็นไอ้หมีมันมองเห็นเขาอยู่พวกเพื่อนมันอยู่ข้างนอกมันวิ่งแต่เขา วิ่งแต่เขาไปลื่นถลาไอ้หมีโอ้ยสี่ขาฟังสิล่ะสี่ขาไม่มีความหมายล้มไปด้วยกันหมดเลยเข้าใจไหมเดี๋ยวไอ้หมีมันล้มไปเห็น เอาหมามาสอนคน มันวิ่งเห็นมันอดหัวเราไม่ได้นะตามันมองดูแต่เขาน่ะมันไม่ได้มองดูที่มันจะลื่นวิ่งวิ่ง ไอ้หมี วิ่งลุกไปเลย เข้าท่าดีว่าไอ้หมีเรา ไอ้หมีเราก็เข้าท่าดีนะ ไอ้หมีนี่เวลาล้มแล้วลุกได้เร็วนะ ไอ้หมีเข้าใจไหมไอ้หมีเรานี่เวลาล้มในลุกได้เร็วแต่พวกนี้ล้มนี่ไม่มีทางลุก พวกนี้ล้มไม่มีทางลุกสู้ไอ้หมีเราไม่ได้ เอาว่าสู้ไอ้หมีไม่ได้ให้จำมาละ ให้เตรียมว่าไม่ให้สู้ไอ้หมีได้ ไม่ใช่ เวลานี้เราแพ้